การสลับแบตเตอรี่เก่า เสียบเข้าไปเป็นแบตเตอรี่ใหม่แบตเต็มๆได้ด้วยตัวเอง ไอเดียนี้เชื่อว่าประสบความสำเร็จมาแล้วจริงนะคะในไต้หวัน ค่ายรถยักษ์ใหญ่นะคะในจีนอย่าง NIO หรือ BAIC เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีสลับแบตมาใช้กับรถไฟฟ้าใหม่ๆ ซึ่งทางการก็อนุมัติเปิดสถานีสลับแบตมากขึ้น อเมริกาก็มี Ample บริษัทสตาร์ทอัพที่สลับแบตเตอรี่ภายใน 10 นาทีวิ่งต่อได้เลย ร่วมมือกับผู้ผลิตรถอย่างน้อย 5 แบรนด์แล้วค่ะ ในการพัฒนาแบตให้เปลี่ยนได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้เกิดการใช้งานในวงกว้าง ไม่ใช่ทำไปคนละแบบ ผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าแนวคิดการสร้างสถานีสลับแบตเนี่ยโอ้โห ค่าใช้จ่ายสูงค่ะ ต้องจัดเก็บต้องดูแลแบตเยอะมาก รวมถึงสร้าง carbon footprint สูงกว่าการประจุไฟฟ้าหรือชาร์จไฟแบบชาร์จเร็วอะค่ะ นอกจากนั้นการที่ไม่มีมาตรฐานกลางของแบตเตอรี่ที่จะใช้งานร่วมกันระหว่างรถ EV กับรถยี่ห้ออื่น คือมันก็เลยทำได้ยาก แต่ละแบรนด์เขาก็อยากจะใช้เทคโนโลยีตัวเองอะค่ะ เพราะเขาก็วิจัยพัฒนาไปแพงค่ะ ไม่นับเงินลงทุนที่โรงงานผลิตของตัวเองเข้าไปอีกของแต่ละยี่ห้อ ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ